สวัสดีครับ โป้ Myo myo so นะครับ วันนี้เราจะไปบริจาคของที่โรงเรียนครับผม คือโรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนกะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งอยู่ไกลกับ ความเจริญมากนะครับ คือพูดง่ายให้เข้าใจง่ายก็คืออยู่ในป่านะครับ ไปดูกันเลยครับ
ဆောလေးဟောမေးမေးမောလေး ဒါလေးကျွန်တော်တို့တွေကအခုပဲစထွက်ပါတယ်။တောင်ကနေငကတာတော့
ตอนนี้ก็เราก็ไปกันแล้วครับ
လာတယ်စုကင်းလေးတွေပတ်ပတ်ပါနေကလမ်းလေးပိုင်းနေကြည့်ဟောအဲ့ဒါမင်းလားနော်ပကလေလောအဝဲပဟေလာချိုကောလောနော်ပကလေတလက်တော့ညာကြီးပတိပါတမှုကမေကခလကစနော်မမနော်လက်တကေခုတလောတလောကမေတကေခုတလောနော်မဲကတာပေါ်ခုလော ဒီမကတာလေးနော်အီအီနော်ပလေအော်ဒနေအဝဲဖောက်ခုကမီနီလန်လာနော်
ตอนนี้ก็เรามาถึงแล้วนะครับเรามาบริจาคของที่ โรงเรียนครับผม นี่ก็คือ ทีมงานนะครับ นี่ครับพี่น้องครับไอ้ข้าวสารที่เรามาบริจาคนะครับ มีหัวห่อด้วยนะครับ เรามาบริจาคที่โรงเรียนนะครับ เนี่ยข้าวสารที่เรามาบริจาคที่โรงเรียนนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับผม เรามาบริจาคของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่โรงเรียนกะเหรี่ยงนะครับ ตอนนี้เรารอลูกกระจออยู่ข้าวสารอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับลูกกระจอรอ อ๋อข้าวสารลงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงเรียนนะครับ เราไปดูว่าจะมีอะไรนะครับพี่น้องครับ นะครับอุปกรณ์การเรียนหนังสือนะครับ เยอะจัดนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์การเรียนที่เรามาบริจาคที่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ลูกกระจอกทำงานก่อนนะครับ เราจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับ
啊，啊，不的，反正呢，可以你嘛给到给到你那不得呢，没得给到钱呢。
นี่ที่ชาที่ชา มันกูรู้นะ มานี่ มา ไอ้เหี้ย มานี่ มีอะไร ฮะ ซาบูโดมือ ที่เช้าเลยเท่าตัว มันเท่าตัว
เนี่ยได้เลย
อ่ะดูได้เลย ที่เช้าที่เช้า เฮ้ย ยาดิชา บรรยากาศประมาณนี้แหละครับผม
哎，ရပြီ
ရပြီ smile.